เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะมาพูดถึงไทรอยด์พิษเนาะ แต่ว่ากุ้งผ่าตัดออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่กุ้งเคยเป็นแล้วก็ผ่าตัดที่เยอรมัน แล้วก็อัปเดตอาการหลังจากที่ผ่าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 2 ปีกว่าๆแล้วที่กุ้งผ่าตัดไปเนาะ ตอนแรกกุ้งก็ไม่รู้นะว่ากุ้งเป็นไทรอยด์นะคะ กุ้งก็ ตอนแรกมีอาการแบบ มือไม้สั่น ใจสั่นหงุดหงิดง่าย บางทีเดินขึ้นบันไดแค่2-3ก้าวเนี่ยเราก็หอบแล้วแค่ไม่กี่ขั้นนะคะ ก็เหนื่อยหอบอย่างกับคนแก่เนาะ กุ้งก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเรา แบบหงุดหงิดง่ายเหนื่อยง่ายขนาดนี้ ก็เลยตัดสินใจที่จะไปหาหมอแล้วก็ตรวจสุขภาพร่างกาย ว่าเราเป็นอะไรไหมนะคะ ก็คุณหมอก็เจาะเลือดนะคะ เจาะเลือดไปตรวจก็ปรากฏว่าเราเป็นโรคไทรอยด์พิษนะคะ จริงๆแล้วไทรอยด์มี2แบบนะคะ แบบเป็นพิษแล้วก็แบบไม่เป็นพิษนะคะ แบบเป็นพิษคุณหมอบอกว่ามันจะอันตรายกว่าไม่เป็นพิษนะคะ แต่ทั้งสองแบบคุณหมอก็ บอกว่าต้องกินยารักษาเบื้องต้นอยู่ดีค่ะ อันดับแรกคุณหมอก็ ให้กุ้งกินยารักษาก่อนนะคะ เป็นเวลา 2 ปี ระหว่างที่เรารักษาด้วยการกินยาเนี่ย คุณหมอบอกว่าห้ามมีลูกโดยเด็ดขาดนะคะ ต้องป้องกันดีๆเลย เพราะว่าตัวยาที่เรากินเนี่ยมัน จะมีผลกระทบกับเด็กในครรภ์อาจจะทำให้เด็กพิการได้นะคะ ตอนแรกกุ้งเป็นเนี่ย กุ้งก็รักษาที่เมืองไทยก็เป็นเวลาปีครึ่งนะคะ แล้วก็มารักษาต่อที่เยอรมันอีกครึ่งปีนะคะ ก็ทั้งหมดรวมเป็น 2 ปีในการรักษาด้วยยาเนาะ หลังจากนั้นก็หายไปประมาณปีครึ่ง โรคไทรอยด์พิษก็กลับมาเป็นอีกนะคะ ก็เลยตัดสินใจขอคุณหมอผ่า แต่คุณหมอก็ให้กินยาเพื่อที่จะลดก้อน ตรงนั้นก่อนนะคะ เพราะว่า มันบวมข้างในมันไม่ได้บวมออกมานะ ถ้าดูจากภายนอกจะไม่รู้เลยว่ากุ้งเป็นคอพอกนะคะ มันบวมด้านในนะคะ เวลากลืนน้ำอะไรเงี้ย เวลากินน้ำอะไร เราจะรู้สึกเคืองนิดๆ แต่ก็แทบจะไม่รู้สึก แต่ที่รู้สึกเด่นชัดก็คืออาการเบื้องต้นที่ว่าเหนื่อยง่าย หงุดหงิดง่าย หอบอะไรพวกนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจไปตรวจคุณหมอซ้ำเนาะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราหายแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปตรวจทุกปีอยู่แล้วนะคะ ว่ามันกลับมาเป็นไหม ก็ปรากฏว่ามันกลับมานะคะ ก็เลยตัดสินใจขอคุณหมอเพื่อที่จะผ่า แต่คุณหมอก็ให้กินยาเป็นเวลา 6 เดือนเพื่อที่จะลด ก้อนเนื้อตรงนั้นก่อน แล้วก็คุณหมอก็ผ่าให้ แต่ที่เยอรมันเนี่ย คือขั้นตอนการผ่าเนี่ยมันจะยุ่งยากก็คือ กว่าจะได้ผ่ากว่าจะได้จอง วันนัดผ่านะคะ คือเราก็ต้องนัดปรึกษาคุณหมอ แล้วเราก็ต้อง นัดกับโรงพยาบาลติดต่อโรงพยาบาลนู่นนี่นั่น คือค่อนข้างจะยุ่งยากเหมือนกัน แต่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ทางประกันสังคมจะจ่ายให้เรานะคะ เรียกง่ายๆว่าฟรีนั่นเองนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณหมอเขาก็ไม่อยากให้ผ่านะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่า มันมีข้อเสียหลายอย่าง แบบว่าถ้าเกิดว่าคุณหมอ ผ่าตัดพลาดไปโดนกล่องเสียงของเรา ก็จะทำให้เราเสียงแหบไปตลอดชีวิต นะคะ คือกุ้งมองว่าทุกอย่างมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละ คุณหมอพูดมาแบบนี้นะ ในการรักษาทุกๆด้านมันมีข้อดีข้อเสียหมดนะคะ ในการรักษาด้วยการผ่าตัดออกไปเนี่ย ยังไงมันก็ต้องกินยาไปตลอดชีวิตอยู่ดีแต่ ข้อดีมันก็คือที่จะกลับมาเป็นอีกมันก็น้อยมากๆนะคะ ส่วน การรักษาด้วยการ กลืน แร่ไอโอดีนนะคะ คุณหมอบอกว่าการกลืนแร่ไอโอดีนเนี่ย ข้อเสียมันก็คือว่าประมาณรู้สึกว่าปีถึง2ปีมั้งห้ามมีลูกนะคะ หลังจากที่เรากลืนแร่ไอโอดีนรักษานะคะ แล้วก็หลังจากที่เรากลืนรักษาใหม่ๆเนี่ย ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแหละ ก็คือห้ามเรา ใช้ของร่วมกัน กับคนในครอบครัวอีกนะคะ คือถ้วยชามอะไรผ้าเช็ดตัวอะไรก็ต้องใช้แยกทุกอย่างเลย คือเรียกง่ายๆว่าต้องกักตัวอยู่คนเดียวนะคะ กุ้งก็เลยคิดว่า ผ่าตัดน่าจะง่ายที่สุดแล้ว แล้วอีกอย่างการ กลืนแร่ไอโอดีนเนี่ย ถ้าเกิดว่า กลืนแล้วไม่หายดี ก็ต้องกลับมากลืนซ้ำ แล้วเราก็ต้องเลื่อนระยะเวลาในการมีลูกไปอีก ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งกุ้งอยากมีลูก เพราะตอนที่กุ้ง ทำการผ่าตัดเนี่ยเมื่อ2ปีที่แล้ว แล้ว คือตอนนี้กุ้งอายุ 34 ปีกว่าแล้วไงคะ กุ้งก็เลยตัดสินใจ ผ่าตัดน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับตัวกุ้งเองนะคะ อ๋อลืมบอกไปค่ะ การรักษาไทรอยด์พิษเนี่ยมันจะมี 3 ทางนะคะ 1 เลยค่ะ การรักษาด้วยยา อันนี้คือการรักษาเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ 2 การรักษาด้วยการกลืนแร่ไอโอดีนนะคะ แล้วก็ 3 การรักษาด้วยการผ่าตัดนะคะ มาต่อค่ะ เมื่อกี้ลูกร้องไปกล่อมนางแล้วก็หลับแล้ว นะคะ เดี๋ยวมาเล่าต่อ โอเคค่ะ ก็วันที่กุ้งไปโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวจะเล่าบรรยากาศที่โรงพยาบาลให้ฟังก่อน ก็คือห้องคนไข้เนี่ย ก็จะมีแค่2เตียงนะคะ อันนี้คือห้องเขาเรียกว่าห้องรวมเนาะ ก็จะมี2เตียงคนไข้ แล้วก็จะมีโต๊ะสำหรับกินข้าวที่นั่งได้2คนนะคะ แล้วในนั้นก็จะมีห้องน้ำในตัวห้องอาบน้ำ ในนั้นด้วยเลยนะคะ แล้วก็จะมี ตู้สำหรับเก็บของ เก็บเสื้อผ้า เป็นตู้เซฟก็มีให้คนละ เขาเรียกว่าคน มันติดกันอะคนละช่องอะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีกุญแจให้เราถือคนละดอกนะคะ วันแรกกุ้งก็ไป ถึงก็ไปเปลี่ยนชุดสำหรับเตรียมผ่าตัดเนาะ ชุดเตรียมผ่าตัดของเขาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบให้เราสวม จากด้านหน้าไปอย่างนี้นะ แล้วก็ข้างหลังจะผ่าหลัง เขาเรียกว่าอะไรอะ แล้วก็มีผูกด้านหลังนะคะ คือ เราต้องใส่แค่กางเกงในเนาะ เขาให้ใส่แค่นั้น นอกนั้นเราก็ต้องเปลือย แล้วก็ใส่ไอ้ ชุดสำหรับเตรียมผ่าตัดนั่นแหละค่ะ แล้วก็เขาให้เราใส่น่อง เป็นใยสีขาวนะคะ รัดค่อนข้างที่จะรัดนะคะ เขาบอกว่า เพื่อที่จะให้เลือดลมเราไหลเวียนดีนะคะ ในขณะที่เราผ่าตัดหรือหลังผ่าตัดอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ก็แปลกดีเหมือนกันค่ะ ค่ะ พอไปถึงกุ้งก็ต้องนอนรอคิวผ่าตัดนะคะ แล้วก็ งด อาหารด้วยนะคะ เป็นเวลา 6-8 ชั่วโมงเนาะ ก่อนผ่าตัดนะคะ แล้วทีนี้ พอถึงคิวกุ้งเขาก็จะเข็นกุ้ง ให้ลงไปห้องผ่าตัดเขาจะอยู่ชั้นใต้ดินนะคะ พอเขาเข็นกุ้งลงไปถึงชั้นล่างแล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะให้กุ้งเปลี่ยนไปนอนบนเตียง สำหรับผ่าตัดนะคะ จะขอเรียกว่าเป็นเขียงเนาะ เป็นคล้ายๆกับแผ่นไม้กระดาน พอดีตัวกุ้งเลยนะคะ แล้วเขาก็ให้กุ้งนอนตรงนั้น แล้วเขาก็จับกุ้งเหมือนแบบมัดติดกับไม้แผ่นกระดานตรงนั้นเลย มันจะเป็น เหมือนเป็นไม้แผ่นกระดานเดียว แล้วก็หุ้มด้วยหนังด้วยฟองน้ำบางๆนะคะ เรารู้สึกเลยว่ามันแข็งนะคะ นั่นแหละ แล้วเขาก็จะมีหมอน เล็กๆอันนึงให้เรา หนุนแล้วเพื่อที่จะให้คอเราเงยขึ้นไปแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการผ่าตัดเนาะ และทีนี้เขาก็จะให้น้ำเกลือกุ้งแล้วก็ฉีดยาสลบกุ้งเนาะ ตื่นขึ้นมากุ้งก็มาฟื้นในห้องคนไข้แล้วนะคะ ก็ตื่นขึ้นมา ใช้เวลาผ่าตัดประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ กุ้งคิดว่าน่าจะเป็น พวกหมอนักเรียนแน่เลยที่มาผ่าตัดให้กุ้งนะคะ เพราะว่าก่อนที่กุ้งจะ ได้รับการผ่าตัดเนี่ย ก็มีพวกนักเรียนกับคุณหมอมาเหมือนอธิบาย แล้วก็พวกนักเรียนที่เขาเรียนเขาก็มาทำการจดนะคะ ว่า อาการเป็นยังไง ว่าต้องทำยังไงกับเราอะไรประมาณเนี้ยคิดว่านะคะเขาก็อธิบายเป็นภาษาเยอรมันเนาะภาษาหมอของเขานั่นแหละ แต่จริงๆแล้วกุ้งคิดว่าตามจริงน่าจะใช้เวลาแค่ 3 ชั่วโมงในการผ่าตัดนะ เพราะว่าเพื่อนของกุ้งเขาบอกว่าเขาผ่าตัดที่โรงพยาบาลเดียวกันกับกุ้งนะ แต่ผ่าตัดแค่ 3 ชั่วโมงนะคะ แต่เขาผ่าตัดกับคุณหมอโดยตรงเนาะ แต่คุณหมอท่านนั้นเห็นเขาบอกว่า ลาคลอดนะคะ แล้วพอตอนที่กุ้งไปผ่าเนี่ยก็เป็นคุณหมอคนใหม่เนาะ ยังดูวัยรุ่นอยู่เลย น่าจะอายุเท่าๆกุ้งเองนะคะ นั่นแหละค่ะ พอ ขึ้นมาห้องคนไข้แล้วเนาะ เสียงกุ้งก็แหบหายไปเลย คือพยายามตะโกนก็ไม่ได้ยินนะคะ กุ้งแบบต้องใช้ภาษาใบ้เอานะคะ เพราะว่า กุ้งไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราผ่าตัดนานเกินไปหรือเป็นเพราะอะไรนะคะ เสียงกุ้งถึงแหบหายไปเลย ตอนแรกกุ้งก็กังวลมากว่า คือกุ้งจะ เสียงแหบไปเลยตลอดชีวิต เพราะว่าตอนที่กุ้งจะตัดสินใจ ก่อนที่กุ้งจะตัดสินใจผ่าเนี่ย กุ้งก็หาข้อมูลเยอะเหมือนกัน บางคนเขาก็บอกว่า แม่เขาไปผ่าตัดเสียงเขาแหบไปตลอดชีวิตเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าคุณหมอผ่าไปโดนเส้นประสาทเสียงนะคะ คือกุ้งกังวลมากๆ แต่คุณหมอก็ ให้กุ้งแบบ ไปคุยกับคุณหมออีกแผนกนึงนะคะ ที่เขา ตรวจเกี่ยวกับกล่องเสียงเกี่ยวกับ คอโดยตรงนะคะ ก็ไปทำการตรวจดูคุณหมอก็ส่องไฟฉายดูเนาะก็บอกว่า ไม่ได้รับเสียหาย ไม่ได้รับความเสียหายอะไรนะคะ ทุกอย่างปกติดี แต่เสียงกุ้งจะกลับมาก็ต้องใช้เวลาอาจจะเป็นเดือนเดือนกว่า หรือบางคนอาจจะเร็วกว่านั้นนะคะ แต่พอกุ้งกลับมาพักฟื้นที่บ้านนะ กุ้งใช้เวลา น่าจะประมาณเกือบ2 อาทิตย์เลยนะคะ เสียงกุ้งถึงค่อยๆกลับมา เป็นเหมือนเดิมนะคะ เป็นเหมือนเดิมประมาณ 80-90% ก็ เกือบเดือนเหมือนกันนะคะ เนาะหลังจากนั้นก็ค่อยๆค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ก็กลับมาน่าจะประมาณ 99% ถึง 100 แล้วล่ะค่ะเนาะกุ้งนอนอยู่โรงพยาบาลประมาณ 3-4 วันนะคะ แล้วคุณหมอก็ให้มาพักฟื้นที่บ้านต่อเนาะ ก็ ที่เยอรมันเนี่ย คุณหมอเขาใช้พลาสเตอร์แบบชนิดเหนียวพิเศษ เหมือนเขาเรียกว่าแปะตรงรอยผ่าให้กุ้งนะคะ เขาไม่ได้เย็บให้กุ้งเนาะ แต่พลาสเตอร์ตรงนั้นน่ะคือเหนียวมากๆเลยนะคะ แล้วคุณหมอก็บอกว่ารอให้มันหลุดเอง อย่าไปแกะอะไรมันนะคะ กุ้งก็ปล่อยให้มันหลุดเองนะ พอมันหลุดใกล้จะหมดแล้วเนาะเหลืออีกนิดนึงกุ้งก็ทำการดึงออก รู้สึกว่าเป็นแผลเป็นเลยนะคะตรงนั้น แต่ว่าด้วยความที่มัน เคืองมันตึงนะคะ กุ้งก็พยายามที่จะเงยคอแบบให้ได้มากที่สุดเนาะไม่ให้เส้นมันยึดนะคะ ก็กลายเป็นว่า มันเหมือน เขาเรียกว่าเหมือนมันโดนดึงอะค่ะแล้วมันทำให้เป็น แผลเป็น แล้วก็รอยแดงจากการผ่าตัดเนี่ยก็ประมาณ ปีกว่าเลยนะกว่าจะ เริ่มจะกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วค่อยๆจางลงนะคะ คือใช้เวลานานมากๆเลยนะคะ หลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ย เวลาเรากลืนน้ำลาย เวลาเรากลืนอาหารหรือกินน้ำอะไรเงี้ย จะบอกว่าเคืองมากๆแล้วยังรู้สึกเจ็บนะคะ ทุกวันเนี้ย ถึงว่าจะผ่านไปเป็นเวลาปี เอ้ยไม่ใช่2 ปีกว่าๆแล้ว เวลากุ้งกลืนน้ำลาย กุ้งก็ยังรู้สึกเคืองอยู่นะ เนี่ยทำอย่างเงี้ย แบบเงยคอกลืนอย่างเงี้ย รู้สึกตึงแล้วก็เคืองอยู่เลยค่ะ หรือว่าเราหันไปแบบนี้กลืน ก็เคืองนะคะ เหมือนมันรู้สึกว่ามันตึงไปหมดเลยนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะผังผืดแน่เลย อาจจะไป ฉีดคีลอยด์หรือ อะไรน่าจะได้อยู่นะ มันน่าจะดีขึ้นหรือเปล่า กุ้งยังไม่เคยไปฉีด ยังไม่เคยไปเลเซอร์รอยแผลเป็นเลย กุ้งก็อยากจะไปทำเหมือนกันนะ เดี๋ยวคิดว่า ครั้งหน้ากลับเมืองไทยจะไปทำนะคะ กุ้งจะบอกว่าสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจที่จะผ่าตัดไทรอยด์เนี่ย ที่เมืองไทยบ้านเราเนี่ย มันจะมีแบบผ่าแบบแผลด้านนอก กับแผลในปากใช่ไหมคะ กุ้งแนะนำว่าให้ผ่าแผลในปากนะ เพราะว่า ถึงแม้มันจะแพงกว่ากันแต่ผลลัพธ์มันดีกว่าแน่นอนค่ะ เพราะ มันเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามเนาะ เพราะว่าทุกวันนี้กุ้งก็ยังเสียใจเลยว่ากุ้ง ขี้เหนียว กุ้งเลือกที่จะประหยัดตังค์เลือกที่จะผ่าตัดที่เยอรมัน เพราะว่ามันฟรีนะคะ ตอนนี้กุ้งโทรไปที่เมืองไทย เห็นเขาบอกว่าผ่าตัดแผลด้านนอกอย่างเงี้ย คือ 60,000 บาทนะคะ แล้วก็ผ่าแผลในปากรู้สึกว่าแสนหนึ่งหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละจำไม่ค่อยได้นะคะ กุ้งก็เลยคิดว่าอยากจะประหยัดตังค์ขอผ่าตัดที่นี่ดีกว่าเนาะแต่พอผ่าแล้วรู้สึก เสียใจค่ะ <laughs> เนาะรู้สึกเสียใจอยากจะย้อนเวลากลับไปได้จะไปผ่า แผลในปากนะ เพราะว่า มันจะไม่เห็นรอยแผลเป็นตรงนี้เนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวกุ้งจะไปเลเซอร์เอา แล้วก็แผล เป็นเนี่ยเราต้องรอ ให้มันเข้าที่ก่อนสัก1 ปีถึงจะไปเลเซอร์ได้นะคะ นั่นแหละเนาะของกุ้งนี่ก็2 ปีกว่าๆแล้วเดี๋ยว สามารถที่จะเลเซอร์ได้แล้วเดี๋ยวกุ้งจะไปเลเซอร์นะคะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ สำหรับคนที่มีปัญหาแบบกุ้งเนาะแล้วก็ กำลังตัดสินใจว่าจะไปกลืนรังสีไอโอดีนหรือว่าจะไปผ่าตัดดีนะคะ แล้วก็จะไปผ่าตัดแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ย ก็หวังว่าจะตัดสินใจได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ